สวัสดีครับ เข้าสู่ช่องวิชัยมงคลนะครับ เราสามารถเปลี่ยนกระดาษของสมุดทำเป็นที่ตั้งโทรศัพท์ ไว้ดูหนังดูละครได้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ฉีก กระดาษของสมุดเราออกเลย พอเราฉีกออกได้แบบนี้ เราก็พับกระดาษของสมุด ขึ้นไปแบบนี้ พอเราพับได้แบบนี้ เราก็พลิกมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เราก็พับแบบเดียวกัน พอเราพับได้แบบนี้ เราก็พลิกกลับมาอีกฝั่งหนึ่ง พอเราพลิกกลับมาได้แบบนี้ เราก็พับ ขึ้นไปเลย แล้วก็รูดครับ พอเราได้เป็นแบบนี้ เราก็พับด้านบนลงมา พอเราพับด้านบนลงมาได้แบบนี้ เราก็กางกระดาษที่เราพับเราออก เราก็เอาตรงที่เราพับ ให้เข้าด้านข้างตรงนี้นะครับ เข้าด้านข้างแล้วก็รูด พอเรารูดได้แบบนี้ เราก็พับด้านบนลงมา พับลงมาให้ได้แบบนี้ ทีนี้เราก็ได้ที่ตั้งโทรศัพท์ไว้ดูหนังดูละครได้แล้วครับ เราก็นำโทรศัพท์เรามาตั้งเลย
พอดอกไม้กวาดเป็นแบบนี้เราก็ต้องมาด้ามไม้กวาดดีๆเราสามารถ DIY ด้ามไม้กวาดเรา ให้ทำเป็นที่ตักขยะได้นะครับ
เราก็มี
เดี๋ยวไปรับชม
ที่ตั้งโทรศัพท์ไว้ดูหนังดูละครได้แล้วครับ ชอบก็กดไลค์
ช่องวิชัยมงคลนะครับ
ถูกใจก็กดติดตาม
เรา ที่จะแปลงด้ามไม้กวาด
เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม
ให้เป็นที่ตักขยะ
ขอบคุณครับ
มีคัตเตอร์ปากกาเมจิ และก็ถังนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็มาตัด ดอกไม้กวาดออกให้หมดเลยนะครับ ตัดเชือก ที่มัดดอก